อันยองค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแจกสูตรทำซัมจังผัดหมูสามชั้นสไตล์เกาหลีที่ไม่ยากอย่างที่คิด รับรองความอร่อยการันตีด้วยเครื่องปรุงของมิสเตอร์เคแค่เทก็อร่อยค่ะวัตถุดิบที่ใช้อย่างแรกเลยซัมจัง
ค่ะ
แล้วก็หอมหัวใหญ่หนึ่งหัว น้ำตาล เนื้อหมู โชยุ แล้วก็พริกป่นเกาหลีค่ะ ไปเริ่มทำกันเลย มาปอกเปลือกหอมหัวใหญ่กันก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ไปล้างน้ำให้สะอาด อย่าลืมนำเนื้อหมูมาล้างด้วยนะ หั่นหอมใหญ่แบ่งให้เป็นครึ่งก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆหั่นให้เป็นแผ่นบางๆ หั่นไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วหั่นเนื้อหมูกันต่อเลยค่ะ ให้เป็นชิ้นพอดีพอดีสวยงามแบบนี้เลยนะ ได้วัตถุดิบแบบนี้แล้ว ไปตั้งกระทะกัน เทน้ำมันลงไปนิดหน่อยค่ะ ใส่หมูลงไปผัดได้เลย ผัดไปเรื่อยๆ ให้สุกพอดีพอดีทั้งสองด้าน จากนั้นใส่ซัมจั๋งลงไป หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ ผัดให้เข้ากัน ตามด้วยหอมหัวใหญ่ ผัดต่ออีกนิดหน่อย จากนั้นก็ใส่น้ำตาลลงไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะ หรือใครชอบหวานก็ใส่เพิ่มได้นะคะ แต่ไม่แนะนำให้ทานหวานนะคะทุกคน มันไม่ดีต่อสุขภาพ ตามด้วยโชยุ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ ผัดให้เข้ากันอีกรอบค่ะ จากนั้นใส่พริกป่นเกาหลี เพิ่มความจี๊ดจ๊าดซะหน่อย ครึ่งช้อนโต๊ะ หรือ หนึ่ง ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ เสร็จแล้ว เท่านี้เราก็ได้เมนูซัมจังผัดหมูสามชั้นได้ง่ายๆ แค่มีตัวนี้ค่ะ ซอสซัมจัง จริงๆแล้วเป็นซอสสำหรับปิ้งย่างนะคะ แต่เรานำมาทำเป็นเมนูผัดที่รสชาติอร่อยไม่แพ้กันแน่นอน ได้ feel แบบเกาหลีเกาใจ ทำได้ที่บ้านง่ายๆ กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะ
ง่าย
ที่จะไม่พลาดเมนูที่อร่อยแล้วก็ทำง่ายๆแบบไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
นะ นี้